ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ เผาถ่านอีกแล้วมื้อนี้เผาถ่าน เผาถ่านจากไม้เศษครับ ไม้เศษที่เฮ็ดก่อสร้างเรือนเฮ็ดก็เอ่อเฟอร์นิเจอร์เฮ็ดหยังท่อนเล็กๆน้อยๆเนาะที่เราตัดเศษออกครับ มื้อนี้เอามาเผาถ่านด้วยเตาเพิ่นเอิ้นว่าเตาเผาถ่านไร้ควัน บางคนก็ว่าเตาซุปเปอร์ซันว่าชื่อเพิ่นนะครับเฮ็ดจากถังสองร้อยลิตรล่ะพี่น้องครับ แต่ว่าวิธีการเผาของมันเนี่ยเป็นเผาแบบแบบอบถ่านบ่ได้จุดไฟโดยตรงเนาะนะครับมื้อนี้ก็สิมาเผากันนะครับ เก็บมารวบรวมได้ประมาณถังหนึ่งแล้วครับพี่น้องครับอ้าวมื้อนี้สิมาลองเบิ่งว่าผลออกมามันสิเป็นจั่งใดเนาะนะครับ ขั้นแรกนะครับเอาก็บรรจุไม้เข้าไปนะครับ จากนั้นก็นี่ครับฝานำฝามาปิด หลักการของเตาอันนี้ก็คือก๊าซจากในถังหรือว่าแก๊สจากไม้นี่นะครับสิกลับมาเป็นเชื้อเพลิงจุดเตาอีกเทื่อหนึ่ง เพราะฉะนั้นการปิดถังปิดฝาถังนี่ต้องเฮ็ดให้สนิทครับสิเฮ็ดให้เตานั้นเผาไหม้ได้เต็มประสิทธิภาพครับ เมื่อเราปิดฝาเรียบร้อยก็ล็อกถังครับ จากนั้นก็ใส่ดินคันมีดินเหนียวสิดีครับพี่น้องครับคันบ่มีดินเหนียวให้ก็เอาดินทั่วไปผสมน้ำเปียกๆแล้วก็มาอุดครับ เพราะว่าหม้องนี้มันสิมีปล่องที่เจาะไว้สำหรับให้ท่อขึ้นมาเนาะ ยามเราเผาแล้วบัดนี้มันสิเป็นช่องให้ให้ก๊าซในถังออกมาได้ เพราะฉะนั้นเอาดินปิดไว้ครับ ปิดให้แน่นๆเต็มฝาถังไปเลยครับหม้องนี้ เทให้เต็มฝาถังไปเลย หนึ่งก็เป็นฉนวนความร้อนครับ สองก็ปิดรูแก๊สบ่ให้แก๊สออกมาจากถังทางนี้ อันนี้พอเราจุดไฟด้านล่างครับ ควันก็สิขึ้นมาท่อบนจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง จุดไปเรื่อยๆครับ จุดเตาข้างล่างนี่ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงคันเป็นไม้แห้ง ไม้ในถังก็สิเริ่มคายแก๊สแล้วก็จุดติดเป็นไฟขึ้นมาปลายท่อแบบนี้ครับ อันนี้คายแก๊สเต็มที่ครับพี่น้องสิเห็นควันขึ้นมาหลายๆแบบนี้แล้วเปลวไฟคือคือยังเปลวแก๊สนี่ครับขึ้นมาทางเทิง
จุดติดแล้วพี่น้อง
แต่ว่าเที่ยวนี้ผมปิดฝาถังบ่ดีครับ
ข้างในติดไฟแล้ว
เห็นบ่
แต่ว่าชีฝาบ่ดีครับ
ควันขึ้นมาเต็มเลย นี่ครับ แก๊สมันสิมาจากในถังแล้วก็มาลงมาข้างล่างก็ติดไฟอีกเทื่อหนึ่งทะลุขึ้นข้างบนครับ อันนี้เป็นลักษณะของเตาซุปเปอร์ซันครับสิเป็นลักษณะนี้แสดงว่าติดไม้ข้างในติดไฟเรียบร้อยแล้วครับเป็นแบบนี้อ่ะเอามาเปิดเบิ่งครับตอนเช้ามาเปิดเบิ่ง
สวยสวยสวย สวยงาม
ข้างบนนี่ก็รู้สึกดีเปิดออกมาเทื่อแรกนึกว่าดีครับ ไหม้ดีไหม้ดีไหม้เบิด พอเปิดเบิ่งเข้าไป เบิ่งถ่านข้างล่างครับ ปรากฏว่ามีบางอันที่มันบ่ไหม้เนาะเป็นส่วนหลายแล้วบ่ไหม้
ไหม
สาเหตุหลักๆก็คือเฮาซีลฝาบ่ดีครับ
ไหม
เฮาซีลฝาบ่ดี
เอายก
แก๊สมัน
ติดไอ้นั่น
พุ่งขึ้นมาข้างบน
ติดฝาถังไอ้ติดขอบถัง
มันก็เลยจุดติดไฟบ่โดนเฮ็ดให้ ถ่านนั้นบ่ไหม้ไม้นั้นบ่ไหม้ครับ โดยเฉพาะท่อนใหญ่ๆอยู่ในถังนี่บ่ไหม้ อันนี้ก็เลยต้อง
บ่ไหม้
ติดเตา
อืม
เผาไหม้อีกเทื่อหนึ่งนะครับ จุดเผาไหม้อีกเทื่อหนึ่งนี่เป็นการเผาถ่านโดยใช้ถังสองร้อยลิตร
พอมันปลิวออก
หรือว่าเพิ่นสิเอิ้น
ออก
เตาไร้ควัน เตาเผาถ่านไร้ควัน เตาซุปเปอร์ซันเพิ่นก็เอิ้นนะครับ เตาเผาถ่านสองร้อยลิตรเพิ่นก็เอิ้นครับอ่ะนำมา ให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับหากผู้ใดอยากสิเผาครับ วิธีการก็ประมาณนี้ครับ
มีเสียหาย
ใช้ประสบการณ์จักหน่อยเผาหลายเทื่อจักหน่อยก็สิเผาได้ง่ายขึ้นครับ